ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ เราไปจอดรถที่บ้านยศวดี แล้วก็เดินข้ามฟากมาเข้ามาในซอยนะครับ วันนี้เราอยู่กันแถวอารีนะครับ เดินเข้าไปในซอยมันจะมีร้านแกงกะหรี่อยู่ ร้านจะอยู่ชั้นสองนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยว่าเป็นยังไง อันนี้นะครับเป็นบริเวณหน้าร้านนะครับ จะเป็นบันไดสีดำๆแบบนี้ เดินเข้ามาถึงจะบรรยากาศแบบญี่ปุ่นเลยนะฮะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามากินมื้อเที่ยงที่ร้าน Senryoku ข้าวแกงกะหรี่นะคะ แถวอารีนะคะ ซึ่งวันนี้เราลองเมนูทงคัตสึด้วย แล้วก็แกงกะหรี่เขาบอกว่าตุ๋นแบบเข้มข้นจัดจ้านจนรสชาติซึมเข้าไปในน้ำแกงนะคะ ซึ่งเราสั่งเนื้อสเต็กไทยวากิวค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลองเติมได้นะคะ
เอ้ผักดองเติมได้ ผักดองสำหรับข้าวแกงกะหรี่ แล้วเราก็สั่งเมนูกิวคัตสึเนื้อวากิวคัตสึเนื้อวากิวนะคะ ออสเตรเลีย และที่สำคัญที่นี่ใช้ข้าวจากเมืองนิงาตะของญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงกลมกล่อมขนาดไหน
อ่ามาแล้วนะครับ เมนูแรกของเราเป็นเมนูที่เราเห็นใน Facebook เป็นภาพโปรโมทนะครับ ก็จะเป็นเนื้อชุบแป้งทอด
ตักไหมตักหอม อ่ะได้สิกินก่อนแล้วก็จะจิ้มอืม
เมนูต่อมานะครับเป็นหมูชุบแป้งทอดนะครับ เป็นทงคัตสึ
นี่คือหมูทงคัตสึนะคะ อืมเฮ้ย อร่อย หมูนุ่ม แป้งไม่หนาเกิน
อ้าวสรุปหมูนุ่มไม่ใช่หมูคุโรบุตะเหรอ
อืมข้าวจากเมืองนิงาตะโอเค
ช้อนไหม
เออ ใช่ เออ รสชาติแบบเข้มข้นเครื่องเทศอะ แต่ว่าเนื้อน้ำแกงกะหรี่เขาจะไม่ข้นมาก อืมไปได้เลย
แกงกะหรี่ที่นี่นะครับน้ำมันจะแบบไม่ข้นหนืดๆน้ำมันจะใสๆหน่อยแต่ว่ารสชาติมันเข้มข้นแล้วก็อร่อยทานกับข้าวญี่ปุ่นนี่คือเข้ากันมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันละกันว่าวันนี้เราทานอะไรบ้างแล้วเราชอบเมนูไหนนะ ก็เป็นเมนูนี้นะครับเป็นเนื้อที่ชุบแป้งแล้วเราเอามาย่างต่อเองนะครับเป็นเมนูที่เราเห็นแล้วเราก็ตัดสินใจมาร้านนี้ก่อนที่เราจะเห็นข้าวแกงกะหรี่ก็คือโดยส่วนตัวก็โอเคนะแต่ว่าไม่ได้ชอบมาก เมนูถัดไปก็เป็นเมนูทงคัตสึเป็นหมูทอดนะเมนูนี้ด้านในหมูเนี่ยนุ่มมากแล้วข้างนอกก็แป้งก็กรอบอร่อยใช้ได้เลยนะครับ ส่วนเมนูต่อมาจะเป็นข้าวแกงกะหรี่แล้วก็เป็นเนื้อสเต็กนะครับ ตัวแกงกะหรี่กับข้าวคือชอบอร่อยถูกใจนะครับแต่ว่าตัวเนื้อเนี่ยก็ยังเฉยๆนะแบบไม่ได้ว้าวมาก ดังนั้นคิดว่าถ้าคราวหน้ามาร้านนี้ก็คงสั่งข้าวแกงกะหรี่กับทงคัตสึน่าจะเป็นเมนูที่เราอ่ะจะมาสั่งก็โดยรวมภาพรวมสำหรับร้านนี้ก็คือเป็นร้านที่มาซ้ำได้นะเราแนะนำเป็นข้าวแกงกะหรี่แล้วก็เพิ่มทงคัตสึหมูไปละกันนะครับยังไงใครผ่านไปผ่านมาก็ลองมาดูนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปลุงม้าหาเรื่องไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ